ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟัง เสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 แรม 15 ค่ำเดือน 10 วันส่งตายาย เดือน 10 แรม 1 ค่ำโปรดจำไว้ รับตายายไปวัดจัดอาหาร ถึงวันดับ รับไหว้ได้ตามกาล ยมบาลให้ยายตามาเยี่ยมเรา 15 วันกำหนดเป็นกฎหลัก ให้ลาพักเยี่ยมลูกหลานท่านมีเงา หากลูกหลานไม่มารับกลับลำเนา ท่านจะเช่าเศร้าใจไปนานวัน ในวันศาสตร์ อย่าพลาดลงนมกงบา รับยายตา ลาเทียนพองเป็นของขวัญ เพื่อรักษาประเพณีที่ผูกพัน สิ่งสำคัญได้พบญาติวันศาสตร์ไทย แต่งโดยอาจารย์บุญเหลืองบุญนุครับ เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของ พี่น้องชาวปากใต้เรา <coughs> คือ วันส่งตายาย ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว วันส่งตายายนี้ถือว่าเป็นวันที่ เป็นบุญใหญ่ของชาวปากใต้เลย ทั่วทุกวัด โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงตรัง บริเวณนี้ ญาติโยมนี้นิยมไปวัดในวันนี้ ไปที่ ถ้าว่าใครมีบรรพบุรุษอยู่ที่โกติบัวก็ไป ทำบุญอุทิศ หรือบางท่านก็เลือแต่ชื่อ ไม่ได้เก็บอัฐิหรือกระดูกเอาไว้ กระดูก ฝังดินหรือว่าลอยน้ำลอยอังคารไปหมด แต่ว่ามีชื่อที่อยู่ ในจิตใจ หรือว่าเวลาร่วมญาติครั้งหนึ่ง ก็ทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับโดยเฉพาะบ้านเกิด สังเกตแลญาติโยมที่อยู่ เมืองหลวงกรุงเทพหรือต่างจังหวัด หลายๆปีพอถึงวันนี้ ก็ลบมาบ้าน มาส่งตายายกันมาร่วมญาติกัน <laughs> มาร่วมญาติกันไปตอนเช้าตอนเที่ยงก็ไปวัด พอหลังจากนั้นก็มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กันก่อนที่จะแยกย้าย กลับไปทำงานตามปกติ ทีนี้พอมาร่วม ตัวก็ทำบุญคุยถึงเรื่องของบุญ นึกถึงความดีของบรรพบุรุษปู่ตายายาย ที่ท่านเลี้ยงดูเรามาให้ได้ มีอยู่มีกิน ให้ มีหลักมีฐาน โดยเฉพาะมีความผูกพันกันทางสายเลือด คนไทยนี่มีความ ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าความสามัคคีความผูกพัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รวมแรงรวมใจในการ ทำกิจการงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวง นี่ อาจจะโดยภูมิภาคก็ได้ <coughs> ถ้าเราดูจากภูมิศาสตร์ของภาคใต้นี่ ก็บอกว่าเหมือนดำคว้านใช่ไหมท่านกวาง <laughs> พอเหมือนดำคว้านนี่พื้นที่ที่ มันแคบ ก็ทำให้คนถึงกัน อย่างสมัยก่อนที่เขาบอกว่า เวลาทำกับข้าวหุงข้าวต้มแกงก็แจกไป บ้านข้างๆมีความ กลมเกลียวสามัคคีกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือเวลามีทำการเกษตรการทำนามีการลงแขกมีการเกี่ยวข้าว สมัยก่อนนี้ รู้สึกว่ามันบายใจ <laughs> มันนุก แต่ปัจจุบันนี้หายากแล้ว เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราก็ยังถือว่า มีความรักมีความผูกพันโดยเฉพาะการประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญวันนี้ วันส่งตายายบุญศาสตร์เดือน10เราได้ทำบุญตักบาตร จากนั้นก็อุทิศ กรวดน้ำ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้เปตชน ผู้ที่อยู่ต่างภพต่างภูมิ แล้วก็ทำมาทุกๆปีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่า วันนี้คนจะตกแดดจะออกผลหรือก็ ไม่สามารถทำให้ ศรัทธาหรือความกตัญญูกตเวทีที่มีอยู่เต็มจิตใจของ ลูกหลาน เสื่อมคลายไปได้ ทำกันต่อเนื่องทำกันต่อไปท่านกวาง แก่วัดไหนไปวัดนั้น หรือบางคนก็ โยติวัดก็มีเป็นคนวัด เวลาไปวัดนี่ทำความดีอะไรได้บ้างท่านกวาง นอกจากว่ายกสำรับกับข้าวนำด้มเดือน10ไปแล้วเนี่ย สิ่งดีอื่นๆมีไหมที่ทำเวลาไปวัด มีมากมายนะ ยกตัวอย่างว่าคนที่ชอบ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ <coughs> ปัดกวาดเสนาสนะ หรือกวาดลานวัดทำความสะอาดห้องน้ำ ดูแล ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในส่วนต่างๆของวัดนี่ถือว่าได้บุญมาก ประการแรกก็คือคนที่ ช่วยเหลือ การกุศล ในเรื่องของพุทธสถาน หรือเรียกว่าวัดวาอารามนี่ เป็นที่ตั้งของศรัทธา เจ๊เนี่ยว่า เวลาเราไปใช้สถานที่สาธารณะหรือที่ส่วนรวม ถ้ามีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็มีความสบายใจ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำผู้ที่ให้การช่วยเหลือตรงนี้นี่จะได้บุญในส่วนที่ว่า ก็คนเกิดศรัทธา พอ คนเกิดศรัทธาแล้วก็ อยากทำบุญ บุญนั้นเขาได้ส่วนตนแล้วก็แพร่เพื่อแพร่มาถึงเราผู้ที่ว่าให้การช่วยเหลือด้วย แล้วนอกจากศรัทธาในเรื่องของสถานที่แล้วนำจิตให้สูงขึ้นไปถึงคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป นี่ประการแรก เป็นที่ตั้งของศรัทธา ประการที่สอง คนที่ทำความดีกับกุศลสาธารณะปณีนี่ เทวดาศักดิ์สิทธิ์ มองเห็น ที่เขาบอกว่า ทำความดี แม้ไม่มีใครเห็นแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์มองเห็น หรือตัวเรานี่รู้อยู่แก่ใจเราก็บายใจ เวลาเราทำความดีนะ จะปิดทองหน้าพระหลังพระข้างพระตรงไหนก็ตาม ถือว่าทำแล้วเป็นความดีเราบายใจ เนี่ยเทวดาเขาก็ ชื่นชมพรหมก็สรรเสริญ อนุโมทนายินดี ประทานพรประทานบารมี ให้เรามีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตแจ่มใส ประกอบกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองนี่เพราะเทวดาศักดิ์สิทธิ์เลื่อมใส บางครั้งไม่ต้องขอไม่ต้องบนไม่ต้อง ไหว้วานไม่ต้องอ้อนวอน แต่ว่าพอศักดิ์สิทธิ์เห็นในความดีของเราก็จะช่วยเหลือ เหมือนที่เคยยกตัวอย่าง 2-3 ครั้งเลยว่า พระมหาชนกใช่ไหม ที่ทำความเพียรว่ายน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทร จนเห็นว่า ไม่เห็นควัง แต่ก็ยังว่ายต่อไปโดยความเพียร นางมณีเมขลาหรือว่าเทวดานางฟ้าเทพธิดา มองเห็นก็เกิดความเห็นใจ ในการตั้งใจดีในการทำความเพียร ก็ให้การช่วยเหลือ จนรอดชีวิต และก็เป็นพระโพธิสัตว์ ต่อมาครับได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือ เทวดาเกิดความเลื่อมใส ประการที่สอง จิตของคนทำความดี ในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นหรือว่า ปัดกวาดดูแลสถานที่ สถานสำคัญทางศาสนานี่ คือเป็นสมาธิเป็นบุญอย่างมากเลย ถ้าทางโลกก็เรียกว่าบุญนักสักใหญ่ ในส่วนทางจิตนี่เรามองไม่เห็นเป็นรูปธรรม แต่ว่าทำให้จิตนี่มีพลังเพราะสมาธิที่ มุ่งมั่นในการทำความดีนี่ กิเลสไม่รบกวนในจังหวะนั้น คือจิตเราผ่องใส จิตเราเป็นกุศล หายใจเข้าเป็นบุญหายใจออกเป็นบุญ เนี่ยมันบายใจ จิตเป็นสมาธิ ประการที่สี่ ผิวพรรณวรรณาหรือว่าร่างกายนี่เกิดความแข็งแรง อันนี้เป็นหลักการทางการแพทย์ที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์ ว่าการที่เราเคลื่อนไหวอิริยาบถสรีระ ในการยกในการกวาดในการทำงาน ถ้าก็ว่าเลือดลมในร่างกายสูบฉีดดี เลือดลมไหลเวียนดี ภาษาธรรมะจะเรียกว่าลมปราณ ในลมส่วนนี้นี่เป็นลมหรือว่าการไหลเวียนของโลหิต ที่ เป็นบุญนะ โลหิตเป็นบุญนี่ทำให้สุขภาพดี ดีมากว่าการที่เราทำงาน เพื่อหวังกาจ้างรางวัล หรือว่าเราทำงานเพราะถูกบังคับ <laughs> ไอ้นั้นอาจจะเป็นเลือดพิษก็ได้หรือว่าลมพิษก็ได้เกิดในร่างกาย เพราะบางทีทำไปก็ แจงดาหรือว่าจุนเชี่ยวเกลียวกราด แต่ในขณะที่เราต้องการทำงานเพื่อกุศลสาธารณะหรือจิตอาสา เรามีความเบิกบานมีความยินดี ตรงกับหลักการแพทย์ลาตรงที่เขาบอกว่าถ้าเรามีความเบิกบานมีความหมายใจนี่ ร่างกายจะหลั่งสาร เองความสุขคือสารเอนโดรฟิน ใช่ไหมตัวนี้ทำให้เรามีความเปล่งปลั่งสดใส จิตใจดีสุขภาพดี ประการที่5เมื่อเราหมดบุญหรือว่าสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ ก็มีโอกาสไปเกิดที่สุคติโลกสวรรค์ หรือภพภูมิที่สูงขึ้นไป นี่เพราะว่า สร้าง ทานที่เป็นกุศลไว้ดี ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมี อุปบารมีปรมัตถบารมี เมื่อบารมีครบเต็มเปี่ยมแล้ว แน่นอนว่าได้ไปสุคติโลกสวรรค์ เหมือนพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า จิตเตสังคลิเททุกติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ก็ไปสู่ทุกขติ ทีนี้ถ้าจิตไม่เศร้าหมองจะไปจิตผ่องใส จิตเตอสังคลิเทสุคติปาติกังขา เมื่อจิตผ่องใส สวรรค์ หรือว่าสุคติเป็นที่หวังได้ นี่คือ ความสุขความทุกข์อยู่แก่ตัว ถ้าเรามองเห็น ในทุกโอกาสในเทศกาล ไม่ว่าเดือน10หรือว่าวันศาสตร์ วันส่งตายายวันสำคัญทางศาสนา มีโอกาสทำบุญก็ ทำให้มาก เบื้องต้นนั้น เราอาจจะ เข้าถึงแก่สถานที่ <laughs> สถานที่สำคัญแต่ต่อไปเราเข้าใจ พอเราเข้าใจธรรมะเราจะรู้วิธีการ ใช้ชีวิต คนที่มีความทุกข์มีความผิดพลาดเราว่าไม่เข้าใจธรรมะ เหมือนที่เคยบอกท่านก่อน บางคนนี่รู้ธรรมะแต่ไม่ได้ใช้ธรรมะ บางคนใช้ธรรมะแต่ใช้ธรรมะไม่ถูกไม่ตรงกับเรื่อง บางคนใช้ธรรมะถูกตรงกับเรื่องแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีกำลังเต็มที่ คือไม่ได้ทำให้เพียงพอ กับเรื่องนั้น แต่บางคนนี่ทำ ถูกตรงเพียงพอเต็มที่ จึงเกิดผล เนี่ย เราก็เลยได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์และจิตใจสูง อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีการระมัดระวังเวลากิเลสเกิดขึ้นมา บางครั้งบางที่เราก็จะกลายเป็น สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ที่ก็บอกว่าบางทีเปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉานใช่ไหม ที่บางคนก็บอกว่าพอ อะไรดอนเหมือนก็ไปดอนเหมือนมา หรือว่า อะไรดอนเหมือนไปกินรังแตนมา <laughs> หรือบางคนก็ไป ทำหน้าไม่ดี <laughs> คนก็บอกเอ้ย ทำหน้าเหมือนผีเหมือนเปรตนั่นก็ว่าแล้วกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว แต่ถ้าเราเกิด จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ยิ้มแย้มแจ่มใส เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์ต่อคนอื่นมีเมตตามีปราณี ก็บอกอ๋อ ยิ้มสวยเหมือนเทวดานะจิตใจดีเป็นบุญนะ เลยตา ผู้เฒ่ามีแก่ของเราหน้าขาวแก่นี่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน เนี่ยอยู่ที่การ ปรับจิตปรับใจการวางตนวางตัวท่านว่าทุกอย่าง สุขทุกข์อยู่ที่การกระทำอยู่ที่การกระทำของเราเอง นะ เราไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น นี่ข่าวล่าสุดท่านผู้ฟังคงจะเห็นแล้ว อิสราเอลกับปาเลสไตน์ สู้รบแย่งชิงดินแดนมีความขัดแย้ง มีการ พลาดพลั้งเข่นฆ่าชีวิตกัน เป็นหลายพันคนหลายพันศพเลย ทิ้งระเบิดมั่ง ต่อสู้กัน โดยอาวุธปืนมั่ง เนี่ย เพราะว่า เข้าใจผิดว่า สิ่งที่มีอยู่ในโลกนั้นเป็นของพวกตนตนต้องเอาหมายได้ หรือว่ายึดติดในความคิดความเชื่อ เป็นสงครามศาสนา เป็นทิฏฐิมานะที่เกิดขึ้นในจิตใจรวมความก็คือ กิเลส เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ เบียดเบียนตนก่อน นะ เนี่ยเหมือนคนที่ไปก่อวินาศกรรมวางระเบิด <laughs> กิเลสมันเกิดขึ้นในใจก่อน คือมันระเบิดจิตใจตัวเองระเบิดทนอยู่ไม่ได้ มีความทุกข์มีความเร่าร้อน ก็เลยต้องการทำลายผู้อื่นไปด้วย อย่างเช่น บางคนนี่บอกว่า ลงพิษถึงขนาดว่า กล้าโปกระเบิดไว้กับร่างกาย <coughs> ที่ก็เรียกว่า พลีชีพ หรือสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม มีวิธีการเรียกว่ากามิกาเซ่ คือถ้าตัวเองตายก็ต้องให้ผู้อื่นตาย ให้ศัตรูคู่ปรปักษ์ หรือว่าฝ่ายตรงข้าม ต้องเสียชีวิตไปด้วย นี่เป็นความเข้าใจผิด ตัวเองมีทุกข์แล้วไปทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ ก็เลยทุกข์ไม่จบไม่สิ้น เกิดความอาฆาตพยาบาท เนี่ยที่บอกตอนบอกว่า มันเกิดจากความไม่อิ่มไม่พอ จิตใจไม่เต็มนั่นว่า <laughs> คนปากใต้เรานี่ถ้าใครว่า <coughs> ไม่เต็มนี่รู้สึกว่าเข้าใจว่า ไม่ปกติ หรือว่าเขา ดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามมาเป็นคนบ้า <laughs> แต่เราไม่รู้ว่าบางที่ เราเองนี่บางวันนี่ไม่เต็มเหมือนกันจิตไม่เต็ม คำว่าไม่เต็มคือไม่อิ่มไม่พอ ในเรื่องของลาภยศอำนาจอะไรต่างๆเดี๋ยวจะ เล่านิทานในครั้งพุทธกาลให้ฟังสักเรื่องท่านผู้ฟัง มีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งนะ ชื่อว่าท้าว มันตุราช ท้าวมันทาตุราชนี่ เป็นจักรพรรดิที่มีความยิ่งใหญ่ ครอบครองมหาสมุทรทั้งสี่ แต่ว่า มีมหาสมุทรทั้งสี่แล้วก็ยังไม่พอ ก็เลยเที่ยวสอบถามว่า นอกจากแผ่นดินบนโลกนี้แล้วยังมีอะไรเลยมั่งที่ว่าครอบครองได้เลย ข้าราชบริพารก็เลยกราบทูลว่าดูนู่ มีสวรรค์จันจาตุมมหาราช สวรรค์ชั้นนั้นนี่เป็นสถานที่ที่มีความสุข มากกว่าการได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินดีว่าการได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิลาว นะ เนี่ย ทีนี้ พระเจ้านี้ก็เลย คิดอยากจะครอบครองสวรรค์ นะ คิดอยากจะครอบครองกันนั้นสวรรค์ ก็เลยเดินทางไปแต่ปัจจุบันก็เหมือนกับว่า <laughs> นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าประเทศที่เขามีความสามารถในการสร้างยานอวกาศนั่นก็เห็นไหม ไปโลกดวงจันทร์มั่งไปยามไปดาวอังคารมั่ง <laughs> ไปนู่นไปนี่ ไปสำรวจโลก ว่าตรงไหนมีแผ่นดินตรงไหนมีทรัพยากรทางธรรมชาติ นอกโลกโยนหรือ ต้องการครอบครอง นะ เนี่ย ที่นี่ พระเจ้านี้พระเจ้า มันถาดนี่ก็เลย เดินทางไป หาสวรรค์ ก็ไปพบกับที่อยู่ของพระอินทร์ นะ พอไปพบที่อยู่ของพระอินทร์ก็เลยบอกว่าอยากจะได้สวรรค์นี่ครอบครอง พระอินทร์ก็เลย บอกว่า สวรรค์นี้นี่ อยู่ไม่ได้มาใกล้มาครองไม่ได้ เพราะว่า เรานี่ครองอยู่ นะ และเราก็ยังอยากได้เลย นะ เรายังอยากได้เลย ถ้าท่านอยากได้ท่านต้องสร้างบารมี นะ ต่อมาพระอินทร์ท่านนี้นี่ ก็สอบถามพระพุทธเจ้าเหมือนกันท่านว่าทำพรือที่ตนเองจะไม่ตาย นะเหตุที่ไม่อยากตายเพราะว่าต้องการเป็นใหญ่ตลอดไป ทีนี้พอหมดบุญท่านว่า พระอินทร์ท่านนี้หมดบุญก็มาเกิด เป็นมนุษย์ เหตุเพราะว่า ไม่รู้จักพ่อ พระพุทธเจ้านำเรื่องนี้มาเล่าว่าเนี่ยพระเจ้ามันทาตุราชก็ดีหรือพระอินทร์ก็ดี ขนาดว่ามีความยิ่งใหญ่มากมายเลย <laughs> ใหญ่กว่าคนอื่นไล่หมื่นเท่าพันเท่าแสนเท่าแล้ว แต่ปัจจุบันมันกับคนที่มีเงินเป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแล้ว บางคนก็ยังไม่พอ ยังอยากคบคุยยัง อยากได้นู่นอยากได้นี่ บางคนวัตถุอาจจะบอกว่าพอแล้วแต่ว่าไม่อิ่มในเรื่องของเกียรติในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ นี่คือ มนุษย์ที่มีกิเลส พระพุทธองค์ได้นำเรื่องนี้มาเล่าหรือสอนพระ <coughs> สอนประชาชน ให้เข้าใจว่าเนี่ย จิตใจที่ไม่เต็มนี่มันก็เป็นเหตุของความทุกข์ ถึงมีแม้จะมีวัตถุสิ่งของ บริบูรณ์สมบูรณ์เพียบพร้อม แต่เมื่อไม่พอนี่ก็ก่อทุกข์ได้ตลอดเวลา ที่จริงสิ่งภายนอกนั้นเป็นเสมือนเปลือก เป็นเสมือนเปลือก เหมือนอาหารที่เรา นำไปไหว้พระวันนี้นะทุกคน บางคนก็ใส่ถุงบางคนก็ใส่ใบตองหรือใบกล้วย บางท่านก็ใส่ชันใส่ปิ่นโตไป บางท่านก็ใส่ภาชนะ ทีนี้สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ภาชนะหรือว่า วัตถุอุปกรณ์แม้ว่าจำเป็นต้องใส่ไปก็ดีแต่ว่า ประโยชน์ของอาหาร มันอยู่ที่ตัวของอาหาร อยู่ที่ สรรพคุณหรือว่าสารอาหารที่อยู่ในอาหาร หรือบางคนอาจจะบอกว่าอยู่ที่ความอร่อย แต่ถ้ามาเปลือก <coughs> จำเป็นไหม <coughs> จำเป็น <coughs> วัตถุอุปกรณ์ก็จำเป็น ในการใส่ไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ สารอาหาร หรือว่าคุณค่าของอาหารนั่นเอง ในทางจิตก็เหมือนกัน จิตนี่ <coughs> สำคัญว่าวัตถุ วัตถุนี่เรามีเพียง พอใช้ก็พอแล้ว มีเพียงพอ ดีว่าไม่มีหรือขาดแคลน แต่พอมีเพียงพอแล้วนี่ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักพอ จิตมันก็เป็นทุกข์ไม่เต็ม ขาดอิสระขาดความสุข แล้วก็ยังต้องการ แสวงหาโดยการเบียดเบียนผู้อื่น อันนี้คือไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือ ให้รู้จักพอ การรู้จักพอนี่ต้องมองหาความสุขที่เรามี ความสุขความจริงมันไม่ได้อยู่ไกลมากมาย ความสุขแก่ๆตัวไกลๆตัวเราก็มีมากมายทั้งนั้น อย่างเช่นว่าการได้ อยู่กับ ญาติพี่น้องเนี่ยเมื่อวันนี้ที่บอกว่ามารวมญาติกันนี่ ก็เป็นความสุขแล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะ เปิดเพลงจากสถานีวิทยุ107.5ฟัง แต่ก็เป็นความสุขแล้วช่วงหัวเช้าๆแต่อย่าให้มันเลยเถิดไปนะ <laughs> คำว่าเลยเถิดบางที่พอว่าร่วมญาติแล้วส่วนมาก ไม่ทุกคนนะ ไม่ทุกครอบครัว สมัยก่อนก็ชอบเล่นการพนันกัน <laughs> เล่นไพ่มั่งเล่นกลอกแกรกมั่ง <laughs> ภาษาไทยเรียกกลอกแกรก บางทีเล่นไฮโลมั่ง แล้วก็ดื่มสุรายาเมา อันนี้ อาจจะมากเกินไปทำให้เกิดผลเสียหลาวตามมาหลาว แต่ว่าการพบปะสังสรรค์ หุงข้าวทำแกงกินกัน พูดคุย พอหอมปากหอมคอหรือว่าพอให้คิดถึงกัน ก็ได้แล้ว นะนี่คือเรียกว่า หยุดเทียมพอดี อย่าให้เลยหรือเกินพอดี การเราก็มีความสุข ฉะนั้นไม่ว่าเทศกาลงานไหนท่านฟัง ถ้าเรามีความรู้จักพอมีความพอดีในการทำหน้าที่ของตนของผู้อื่น ก็ถือว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว นะไม่ จำเป็นว่าต้องไปวัดทุกวัน ทุกวันพระหรือเทศกาล แต่เราทำหน้าที่ก็รอดี อยู่ที่ไหนก็ทำให้เกิดความสบายใจ ส่วนกำลังใจนี่เราต้องสร้างขึ้นมานะ แม้ว่าตอนนี้ บางท่านอาจจะไม่มีกำลังใจที่สร้างขึ้นมาได้ก็ต้องหาเครื่องปลอบประโลมใจ บางคนอาจจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดโน้นวัดนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือบางคนก็ไปวัดเพื่อ ข้อน้ำมนต์ก็วัตถุมงคล มาเป็นกำลังใจ ได้เหมือนกัน แรกๆ แต่ต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ไม่ได้เน้นที่ว่าวัตถุมาคุ้มครองแต่ว่าให้เรา รู้จักคุ้มครองตนเองโดยการคิดดีพูดดีทำดี ทำหน้าที่ของตนให้ดี อย่างเช่นวันนี้ที่บอกว่าเป็นวันกตัญญูกตเวที เมื่อเราทำต่อปู่ตายายหรือบรรพบุรุษแล้ว โลกล้านของเราก็เห็น เนี่ยในช่วง 14-15 วันนี่ ที่ผ่านมานี่ เราตั้งใจทำดีมาตลอด ช่วงที่ ปู่ตายายหรือปีตาชนมาอยู่กับเรานี่ ลูกหลานเขาก็เห็นว่าอ๋อ อันวันพระวันเพ็ญ วันสำคัญทางศาสนา พ่อแก่แม่แก่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าท่าน ไปวัดไม่ขาดเลยนะ เนี่ยแต่ท่าน พาดมเดือนชิบพา ก้องไปทำบุญ หรือว่าท่าน สั่งสอนเราให้เป็นคนดี สิ่งเหล่านี้ท่านฟัง มันจะซึมซับอยู่ในอุปนิสัยจิตใจของลูกหลาน แล้วพอว่า วันข้างหน้าเมื่อเราท่านทั้งหลายก้าวสู่วัยชรา หรือปัจฉิมวัย ลูกหลานของเราเหล่านี้ก็จะมีความกตัญญูกตเวทีต่อเรา หรือ พอเราหมดบุญสิ้นบุญจากโลกนี้แล้ว ลูกหลานของเราก็จะไม่ลืม เมื่อถึง วัน รอบปี หรือว่าวันที่ว่านึกถึงอยากทำบุญอุทิศให้เขาก็ทำให้ แต่นี่อาจจะมองไปไกลเกินไปก็ได้นะบางคนอาจไม่คิดถึงขนาดนี้ที่นะ ว่าทำความดีเพื่อให้ลูกหลานทำบุญให้ในวันตาย แต่อย่างไรก็ตามนะเราเกิดมาแล้วนี่ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย พระเจ้าตรัสไว้แบบนั้น ถ้าทำเหตุดี สร้างสมบุญกุศลตอนมีชีวิตอยู่ แม้ว่า เราไม่ได้คาดหวังจากลูกหลานแต่เราก็มีความมั่นใจว่า เราได้ไปดีแน่นอน รวมความหรือสรุปว่าท่านกวาง วันนี้ เนื่องในโอกาสวัน บุญศาสตร์เดือน10วันส่ง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนี้ มีความสุขกายมีความสบายใจ บุญกุศลที่ทำมาแล้วดีแล้วก็ขอให้บุญนั้นจงสะท้อนย้อนกลับ ท่านคิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็บุญนั้น จงประสำเร็จ ให้เรา มีสุขภาพร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีหน้าที่การงาน ให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ไม่ว่าทำธุรกิจส่วนตัว รับราชการ ทำมาค้าขาย ก็ขอให้มีความ เจริญก้าวหน้า ก็ฝากบทกลอนปิดท้ายรายการวันนี้ว่า วันทำบุญ ทำบุญวันศาสตร์ ยกรับดับถาดไปวัดไปวา พองลานมแห้งจัดแจงเข้าท่า ไปวัดไปวา สาเศษเวทนา ช่วยให้เปรตได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เอาละท่านผู้ฟัง คิดว่าเทศกาลเดือน10ของปีนี้ก็ เราท่านนี้ ทำดีมาแล้ว ลูกหลานก็เอ็นตัวอย่าง ปีหน้าก็จำตัวเลขไอ้ดีคือวันแรม1ค่ำ เดือน10ไปรับ พอแรม15ค่ำเดือน10ก็ส่งตายาย ทำกันต่อไปทำกันทุกๆปี แล้วก็เราถือว่า ในเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ สมกับเกิดมา เป็นชาวพุทธชาวไทยได้พบพระพุทธศาสนา ทำตนให้มีความสุข ทำสังคมให้น่าอยู่ เราก็มีความสุขความเจริญตลอดกาลตลอดไป พบกันใหม่อีกครั้ง วันพระหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟัง เสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 แรม 15 ค่ำเดือน 10 วันส่งตายาย เดือน 10 แรม 1 ค่ำโปรดจำไว้ รับตายายไปวัดจัดอาหาร ถึงวันดับ รับไหว้ได้ตามกาล ยมบาลให้ยายตามาเยี่ยมเรา 15 วันกำหนดเป็นกฎหลัก ให้ลาพักเยี่ยมลูกหลานท่านมีเงา หากลูกหลานไม่มารับกลับลำเนา ท่านจะเช่าเศร้าใจไปนานวัน ในวันศาสตร์ อย่าพลาดลงนมกงบา รับยายตา ลาเทียนพองเป็นของขวัญ เพื่อรักษาประเพณีที่ผูกพัน สิ่งสำคัญได้พบญาติวันสารทไทย แต่งโดยอาจารย์บุญเหลืองบุญนุครับ เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของ พี่น้องชาวปากใต้เรา <coughs> คือ วันส่งตายาย ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว วันส่งตายายนี้ถือว่าเป็นวันที่ เป็นบุญใหญ่ของชาวปากใต้เลย ทั่วทุกวัด โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงตรัง บริเวณนี้ ญาติโยมนี้นิยมไปวัดในวันนี้ ไปที่ ถ้าว่าใครมีบรรพบุรุษอยู่ที่โกติบัวก็ไป ทำบุญอุทิศ หรือบางท่านก็เหลือแต่ชื่อ ไม่ได้เก็บอัฐิหรือกระดูกเอาไว้ กระดูก ฝังดินหรือว่าลอยน้ำลอยอังคารไปหมด แต่ว่ามีชื่อที่อยู่ ในจิตใจ หรือว่าเวลาร่วมญาติครั้งหนึ่ง ก็ทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับโดยเฉพาะบ้านเกิด